สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกๆท่านมาพบกันอีกเช่นเคยครับหมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้า วันนี้ก็ ปะทะครับกับท่านมหาเทพนะครับเป็นหมากสีขาวเปิดด้วย ม้าเทียมโบราณครับไก่ก้าวฟ้าก็ขึ้นเป็นม้าโยงขวาครับเป็นหมากสีดำนะครับไก่ก้าวฟ้านะครับ คู่ต่อสู้จันเบี้ยมาก็แทงเบี้ยริมขึ้นไปนะครับ เกมนี้นะครับ ก็ ให้ชื่อตอนว่า โดยละม่อมนะครับ โดยละม่อมจะเป็นยังไงเราเราก็มาดูกันต่อครับคู่ต่อสู้นะครับมหาเทพตีเบี้ยคู่มาจะมาแทงม้าเราก็กินตัดยอมเสียนอกในครับ เม็ดขึ้นไปยืนครับเก็บ ริมก่อนครับนะครับ ขอเปิดศึก ข้างเดียวก็พอนะครับ เบี้ยแทงเม็ดนะครับไม่หลบครับ สวนเบี้ยขึ้นไปเบี้ยริม ถ้าคู่ต่อสู้กินเม็ดขึ้นมาเราก็จะได้เบี้ยคู่ขึ้นไปแทนนะครับ สีขาวก็ไม่ยอมกินเราก็ลากเรือมาครับเรือทางด้านปีกซ้ายไม่ได้ใช้งานครับลากเรือมากดขุนสักนิดนึงส่อง sniper ครับ นะครับ ท่านมหาเทพครับหมากสีขาวครับก็ เป็นมือดีนะครับเมืองชลบุรีครับก็แข่งขันนะครับ ออนไลน์บูรพาพยัคฆ์นะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็จับคู่เจอกับอาจารย์เบส อาจารย์โบ๊ทนะครับไก่ก้าวฟ้าก็ตกรอบไปเป็นที่เรียบร้อยครับแพ้หมากป้องครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะทำให้ทำเกมนะครับที่เล่นกับอาจารย์ โบ๊ทนะครับ ให้ได้รับชมกันครับว่า แพ้หมากป้องนะครับ เป็นยังไงนะครับ จะมาดูกันต่อครับนะครับ แบบนี้น่าจะเอาเรือมากดนะครับกดขุนอีกทีนึงครับ นะครับท่านมหาเทพก็เข้าไปเล่นในรอบสามต่อไปนะครับ ครับ ก็แจ้งข่าวให้ฟังนะครับมา ส่วนไก่ก้าวฟ้าก็ตกรอบเป็นที่เรียบร้อย เจอมือ ระดับประเทศนะครับมือต้นๆครับของเมืองไทยครับ ไม่ไหวจริงๆครับนะครับ แต่ก็ยังชนะได้หนึ่งแผ่นครับก็ โอเค นะครับ จังหวะนี้ท่านมหาเทพสีขาวหลบขุนเป็นที่เรียบร้อย อืมเราจะบุกยังไงต่อนะครับในเกมนี้นะครับ อืมถ้าอยู่ทรงอยู่นิ่งๆแบบนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรกันแล้วนะครับ ระเบิดขึ้นไปเลยไหมนะครับ จอจานห้าไปจอจานหกนะครับเบี้ยดำนะครับ เบี้ยข้างโคนของเรานะครับระเบิดขึ้นไปเลย ยอมโดนตัดเสียนอกนงนอกในก็ ไม่เป็นไรนะครับ วัดกันไประเบิดปึ้งกันไป นะครับโดนกินตัดแหมกินอย่างไวเลยครับจ้องอยู่นานแล้วครับสีขาวนะครับ เราจะไม่ใช้เบี้ยกินครับใช้เบี้ยกินก็จะเป็นแท่นสองแท่นนะครับ นะนะใช้โคนกินแล้วก็ใช้ม้ากิน นะครับมีแท่นหนึ่งแท่นก็จริงครับแต่ไม่มีปัญหาครับ นะครับ เบี้ยแท่นตัวนี้นะครับสามารถสกัดนะครับเม็ดของสีขาวไม่ให้เคลื่อนตัวขึ้นมาได้นะครับสีขาวเลยโยกม้าขึ้นมา จับกินโคนแล้วไม่มีปัญหาครับ ม้าตัวขวามือนะครับ ไปต่อไม่ได้ครับติดเบี้ยติดเม็ดนะครับ ถอยหลังกลับมานะครับ support ม้าดีกว่านะครับเพราะว่า อย่างน้อยม้าตัวบนนะครับมีการกินตัดแลกกันไปแล้วนะครับม้าตัวล่างยังขึ้นไป support ขึ้นไปโจมตีนะครับ มีทางขึ้นทางลงนะครับ สีขาวก็นำเรือนะครับนำเรือมากดมา เดี๋ยวเรือเราจะขาดครับก็ดันโคนขึ้นไปนะครับ ม้าเราผูกเบี้ยอยู่ครับก็มีตำแหน่งของรุกคาดกินเรือนะครับ แน่ครับ สีขาวครับแทงเบี้ยขึ้นมาแบบนี้อ้าวกินสิครับนะครับ ให้เบี้ยฟรีๆหนึ่งตัวก็ต้องกินครับนะครับเปิดทางครับเปิดคลองเรือหึ เอาเรือตัวนี้กินยังไงครับเนี่ยเรือกินม้าครับ สงสัยจะกลัวม้าของไก่ก้าฟ้าครับ เราก็เลยใช้ม้ากินขึ้นไปผูกเบี้ย คิดว่านะครับว่ากินม้าแล้วเราใช้คนกินแล้วจะกินเบี้ยแล้วลุกกินเรือเรานะครับ คิดว่านะครับ ไก่ก้าฟ้าก็อ่านใจประมาณนี้นะครับ น่าจะผิดพลาดทางเทคนิคนะครับอ่ะเรามาดูกันต่อครับว่าสีขาวจะแก้ปัญหายังไงต่อก็เลยนำเรือไปผูกเบี้ยแล้วก็เอาขุนเก็บเข้าป้อมผูกเบี้ยในตัวนะครับมาเราจะได้ไปใช้งานได้นะครับ เรามาดูกันต่อครับว่าสีขาวจะแปรขบวนยังไงต่อเราจะบีบยังไงนะครับ เรือสองลำ เรือหนึ่งลำเท่ากันอีกลำหนึ่งเรือหนึ่ง เรือสู้เม็ดม้านะครับ เบี้ยไม่ต้องเป็นนับครับเพราะเบี้ยไม่เป็นนะครับเบี้ยมันยังไม่สามารถไปหงายได้ก็เลย ถือว่าไม่นับครับไม่นับจังหวะนี้ก็โยกม้าครับไปบัง บังตาไว้ก่อนครับคือมีตำแหน่งรุกคาดรุกคาดรุก นะครับจะเห็นหรือเปล่าครับ ถ้าไม่เห็นก็มีฮานะครับแต้มนี้นะครับ ยกขึ้นไปเห็นเห็นครับสีขาวก็เลยโยกเรือมาไอโยกขุนขึ้นมาไม่ให้โดนตารุกนะครับ ทีแรกว่าจะซ้อนกินม้าครับเดี๋ยวม้าเขาก็ เอาเม็ดไปผูกนะครับก็เลยเอาเรือครับรุกดีกว่าครับรุกเป็นหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ จะถอยไหมถ้าถอยจะถ้าถอยจะเอามาเอาเรือตัดม้านะครับแล้วก็เอาม้ารุก กินเรือนะครับ เพื่อให้เหลือเรือสู้ม้านะครับ สีขาวก็รู้ทันครับเราก็เสริมโคนไหลโคนขึ้นไปอีก นะครับ ค่อยๆเสริมตัวหมากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ยกม้ามาต่อม้าสงสัยจะรำคาญนะครับ โอเคครับ ก็ปล่อยให้กินไปครับเราจะได้เบี้ยนะครับกินกลับเข้ามาและในอนาคตเราก็จะได้หงายนะครับกำเนิดกุมารครับสีขาวตัดสินใจกินอย่างไวนะครับเราก็เอาเบี้ยกินขึ้นไป ก็มีตำแหน่งนะครับเอาโคนรุกนะครับกินม้านะครับ สีขาวจะทำยังไง เอาโคนไปผูก เพื่อนกันนะครับ ก็ โคนลุกกินม้ากินแล้วก็เหลือโคนสู้เรือ อืม เอาอย่างนี้ดีกว่าครับนะครับ อย่าเพิ่งไปกินม้านะครับ หงายเบี้ยแล้วกันครับกำเนิดกุมารครับ เดี๋ยวจะโดนกล่าวหานะครับว่าไก่ก้าวฟ้าโหดเกินไปครับจังหวะนี้ครับก็กระชับมิตรนะครับหงายเบี้ยไปเรียบๆนะครับ ค่อยๆบีบครับค่อยๆบีบค่อยๆนวดนะครับ ค่อยๆทรมานกันไปครับ <laughs> ไก่ก้าวฟ้าโรคจิตหรือเปล่าไม่รู้นะครับก็ขอประทานอภัยโปรดรับชมด้วยความบันเทิงนะครับก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับจังหวะนี้สีขาวเลยหลบขุนครับก็เอาเรือมาจับกินเม็ดนะครับ ถ้าโคนขึ้นมาไล่ในไก่ก้าวฟ้าเอาเรือกินม้าเลย อ่านะครับ เราจะเอาเรือกินม้าครับเอาโคนกินม้า ไม่เอานะครับ เรือกินม้าดีกว่าครับกินม้าเม็ดนะครับกินก็ไปนี่ให้เลือกเลยครับ ว่า จะกินตัวไหนครับอ่าเม็ดกินมาแล้วก็เอาเรือกินขึ้นไปนะครับ ลอยเบี้ยมานะครับดันเบี้ยขึ้นมาแลกกันไป แล้วขุนเราจะอยู่กับใครก็กินเข้าไปครับนะครับ เรามีเรือ support อยู่ครับถ้าต่อเรือได้ครับ ก็เป็นต่อดูนับจากตัวหมากแล้วก็เป็นต่อเบี้ยสองตัวนะครับ พอดีคำนะครับพอดีคำ ก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนะครับ ก็เป็นทรงของ งูรัดเขียดนะครับ เกมนี้ก็ไม่อยากทำอะไรรุนแรงมากเกินไปครับ เดี๋ยวจะ ต้องการทรมานครับทรมานออก ออกแนวซาดิสโรคจิตนิดๆนะครับ อ่าโรคจิตไม่ใช่โรคจิตแบบ ทางไม่ดีนะครับเป็นโรคจิตของการเล่นหมากนะครับ เล่นหมากรุกนะครับ คือ ชอบทรมานครับค่อยๆบีบนะครับค่อยๆนวดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ คำว่าโรคจิตในภาษาหมากรุกนะครับอ่าเอายังไงต่อ ขึ้นขุนไปล่อไหม ดันเบี้ยขึ้นไปดีกว่าครับนะครับค่อยๆละลายไปก่อนครับ เดี๋ยวเราจะละลายเบี้ยอีกตัวนึงครับแล้วเราก็ไป ในอนาคตเราจะไปเก็บกินริมนะครับ ถอยโคนกลับมาครับ ตั้งทรงนะครับ ตั้งทรงขึ้นขุน ระเบิดเบี้ยในแรกนอกนะครับ เราจะเอาเรือนะครับไปอ้อมนะครับอ้อมหลังนะครับเพื่อไปกินเบี้ยริมนะครับสุดนะครับก็เท่ากับ โคนตัดโคนครับแลกกันไปนะครับเราจะเหลือสามเบี้ยนะครับสามบังนะครับ นะครับบังเรือนะครับสบายสบายนะครับอ่ะ นี่แนวคิดของไก่ข้าวฟ้านะครับ ประมาณนี้นะครับ คู่ต่อสู้นะครับ ก็ลากเรือขึ้นมาจะมาก่อกวนครับก็ลากเรือออกไปเหมือนกันครับ ว่าจะไปตีท้ายครัวกันสักหน่อยนะครับ จะว่ายังไงครับนะครับ มือไปโดนปุ่มเสียงนะครับก็ ขอประทานอภัยด้วยนะครับ บดบังทัศนวิสัยในการรับชมนะครับ นิดนึงนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับหมากรุกไทยไก่ก้าฟ้านะครับ อย่าลืมเข้ามานะครับคอมเมนต์ทักทายกันได้แนะนำแต้มกันได้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับณที่นี้ด้วยนะครับก็ ใช้เบี้ยหงายถอยกลับมากินนะครับ ถอยกลับมากินหน้า ดันโค้นขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราจะลากเรือนะครับ ลากเรือไปอ่ะนั่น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 จะมากินเรือเรานะครับก็ถอยเรือกันมาตามติดคิดตังนะครับอือขุนสีขาวนะครับ โหดร้ายทารุณครับเอาเรือมาจับกินคนอีกแล้วก็ขึ้นไปบังครับลากเรือไปแล้วนะครับ อยู่ไม่ได้แล้วครับ กินก่อนนะครับ ค่อยๆกินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ออกมากดครับนะครับ ขุนหลบไปแล้วก็ดันเบี้ยครับ เดี๋ยวเราจะกำเนิดกุมารนะครับ กำเนิดกุมารครับไปเรื่อยๆครับ ถอยคุณครับ นะครับ แล้วก็ดันเบี้ยกลับมาปิดดันเบี้ยกลับมานะครับอ่าสีขาวก็ยอมแพ้ไปในตำแหน่งนี้นะครับยอมแพ้โดยละม่อมครับก็ขอขอบคุณทุกท่านและพบกันใหม่ อี พี หน้าคลิป คลิปหน้าสวัสดีครับ